มีคอมเมนต์หนึ่งการ jailbreak คืออะไร ดียังไง มีผลเสียอะไร คลิปนี้จัดไปครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า iPhone หรือว่าระบบ iOS เป็นระบบปิด เราไม่สามารถโหลดแอปที่นอกเหนือจาก App Store นะ ถ้าเราอยากโหลดแอปที่นอกเหนือจากอยู่ใน App Store เนี่ยเหมือน Android เพิ่มลูกเล่นให้กับ iPhone ทำได้ไหม เขาก็เลยคิดสิ่งที่เรียกว่าการ jailbreak ขึ้นมานั่นเอง การปรับแต่งให้ iOS สามารถเพิ่มลูกเล่น หรือว่าสามารถโหลดแอปที่นอกเหนือจากใน App Store ได้นั่นเอง ข้อดีหลักๆของการ jailbreak คือ1นะครับ สามารถโหลดแอปที่เสียเงิน หรือว่าเกมที่โกงมาเรียบร้อยหรือว่าการ mod นั่นเอง โหลดได้ผ่าน Cydia Cydia เป็นแบบนี้แอปที่เสียเงิน เกมที่เสียเงินอย่างนี้เราสามารถโหลดได้ฟรีผ่าน Cydia ข้อที่ 2 เลยคือลูกเล่นที่เราสามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ add เพิ่มเข้าไปยังไง ก็คือผ่าน Cydia อย่างนี้คือลูกเล่นเราสามารถ add เพิ่มได้โอ้โหเยอะแยะมากมายอันนี้คือจะทำให้เราไม่เบื่อหรือว่าถ้าเราซื้อเครื่องที่ติดล็อกซิมมาเราสามารถ jailbreak เนี่ยสามารถปลดล็อกซิมจากต่างประเทศได้ให้ใช้กับซิมบ้านเราได้ สามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระ แล้วข้อเสียล่ะมันมีข้อเสียไหมเหรียญย่อมมี 2 ด้าน มีข้อเสียอย่างแน่นอนก็อันตรายค่อนข้างมาก 1 เลยถ้าคุณ jailbreak เรียบร้อยแล้ว iPhone ของคุณหมดการรับประกันจาก Apple ทันทีอันนี้คือข้อ 1 และข้อ 2 ล่ะ iPhone ของท่านอาจถูกแฮ็กหรือถูกขโมยข้อมูลไปได้ครับ เหมือนเปิดบ้านให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้านของเราจะขโมยของตัวนั้นตัวนี้ไปได้นะครับ อันตรายมากครับ แล้วก็ข้อ 3 ครับ แอปธนาคารหรือว่าแอปที่มีความปลอดภัย เขาจะไม่ให้ใช้เลยแอปเกี่ยวกับการเงินอย่างนี้ไม่ได้เลย ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือยังนะครับ การ jailbreak มี 2 แบบก็คือ 1 การ jailbreak โดยสมบูรณ์ ผมอ่านไม่ออกขึ้นประมาณนี้นะครับ การ jailbreak โดยสมบูรณ์ก็คือเราสามารถปิดเครื่องเปิดเครื่องได้ปลดล็อกเครื่องได้เหมือนปกติ ก็การ jailbreak ไม่สมบูรณ์คืออะไรนะ ก็อันนี้นะครับ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะครับขออภัย เราจะปิดเครื่องหรือว่าเปิดเครื่องนี่เราต้องเชื่อมโทรศัพท์เรากับคอมพิวเตอร์ เพื่อจะบูตระบบ iOS ขึ้นมา เราจะตรวจสอบเครื่องว่าเป็นเครื่องที่ jailbreak มาแล้วหรือยังนะครับ เครื่องที่ jailbreak มาแล้วจะขึ้นโลโก้แอปนี้ครับ Cydia ครับผมนี่นะครับ ถ้าท่านเช็คแล้วใน iPhone ท่านมีแอปที่ชื่อ Cydia รูปแบบนี้ขึ้นมาก็โทรศัพท์ของคุณ jailbreak มาเรียบร้อยแล้ว แล้วมีวิธี unjailbreaking ไหมมีครับผมมีวิธียกเลิกการ jailbreak ครับก็คือโทรศัพท์กับ iTunes หรือว่าเสียบโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์เรานะกู้คืนระบบ iOS ขึ้นมาใหม่ อย่างนี้ก็คือการสรุปเลยแล้วกันก็คือแอปการ jailbreak ดีไหมเหรียญมี 2 ด้านครับ มีทั้งดีและไม่ดี ถ้าท่านมีโทรศัพท์เครื่องเก่าไม่ได้ใช้อย่าง 6s 6s Plus อย่างนี้ หรือว่า iPhone 6 อย่างนี้นะครับ ไม่สามารถอัปเดต iOS ได้การ jailbreak ก็สามารถทำให้มันอัปเดต iOS ได้นั่นเองครับผม อันนี้คือข้อดีหรือว่าใช้ไปนานโอ้โหเบื่อนะ เพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกนะครับผม ยอมรับเลยก็คือการ jailbreak ทำให้ลูกเล่นเยอะขึ้นจริงๆครับ แล้วก็ทำให้เราไม่เบื่อนั่นเอง ซึ่งข้อเสียก็คือโทรศัพท์ของคุณเสี่ยงการถูกแฮ็กข้อมูล แล้วก็การขโมยข้อมูลนั่นเองครับผม ก็แอปธนาคารหรือแอปที่มีความปลอดภัยสูงเนี่ยจะใช้ไม่ได้ ข้อนี้ได้ก็โอเคนะครับ มีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับมือถือ iPhone คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ เดี๋ยวผมมาทำคลิปอธิบายให้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ